ครับสวัสดีทุกคนนะครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่โฟตุง Channel นะครับในค่ำคืนวันนี้นะครับเกมที่ผมจะหยิบยกมาพูดคุยกันนะครับก็เป็นเกมฟุตบอลคาราบาวคัพขอหยิบยกเกมระหว่างทีมอย่างเวสต์บรอมวิชอัลเบียนครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดโดยเกมคู่นี้จะเตะกันในเวลาตีสองตรงนะครับเกมนี้นะครับจะจบลงอย่างไรไปติดตามกันได้เลยครับ เอาละครับสำหรับเกมนี้นะครับก็ถือเป็นเกมที่น่าดูเลยครับแล้วก็เป็นเกมที่สูสีสุดๆไปเลยทั้งคู่นะครับเป็นทีมเกรดระดับเดียวกันนะครับแล้วก็เล่นอยู่ในแชมเปี้ยนชิพเหมือนกันนะครับทีมอย่างเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับทีมเจ้าบ้านก็ถือผลงานช่วงหลังก็เป็นทีมที่แพ้ยากมากนะครับสิบเอ็ดเกมหลังสุดลงเล่นทุกรายการพวกเขาแพ้กับคู่แข่งไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นเองนะครับเกมเดียวที่แพ้นะครับก็เป็นการแพ้ในเกมอุ่นเครื่องนะครับสำหรับการเปิดฤดูกาลใหม่มาสองนัดนะครับในเกมแชมเปี้ยนชิพทางทีมอย่างเวสต์บรอมวิชอัลเบียนก็เสมอกับคู่แข่งไปทั้งสองเกมนะครับก็ถือฟอร์มโดยรวมก็ถือว่ากลางๆนะครับในช่วงนี้ตัวหลักๆที่จะลงเล่นในค่ำคืนวันนี้นะครับก็จะมีทางจอห์นสวิฟต์นะครับมีทางดีนกาน่านะครับมีเจสวอลเลสนะครับแล้วก็หน้าเป้าก็เป็นทางคารันแกรนจะเป็นสี่ประสานในเกมรุกให้กับทางทีมอย่างเวสต์บรอมวิชอัลเบียนข้ามมาดูที่ทีมเยือนกันบ้างนะครับทีมอย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่ก็ผลงานกลางๆนะครับแพ้นัดหนึ่งแล้วก็ชนะนัดหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวหลักๆในวันนี้ที่จะลงเล่นนะครับจะนำทัพโดยเดรนบิลสเตอร์นะครับนักเตะอย่างจอห์นเฟล็กนะครับโอลิเวอร์นอร์วูดนะครับซันเดอร์เบอร์เก้นะครับนักเตะเหล่านี้นะครับก็ถือว่าจะเป็นแกนหลักของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในค่ำคืนวันนี้เลยครับคู่นี้นะครับถือเป็นบอลที่สูสีกันมากนะครับแต่อย่างไรก็ตามถ้าไปดูในเรื่องของ head to head ที่เจอกันนะครับสี่เกมหลังสุดทุกรายการที่เจอกันปรากฏว่าเป็นบอลแบบบ้านใครบ้านมันนะครับเล่นที่บ้านใครฝ่ายนั้นก็จะเป็นฝ่ายที่คว้าชัยไปนะครับดังนั้นในเกมนี้นะครับถ้าดูจากฟอร์มการเล่นในช่วงหลังแล้วนะครับทีมอย่างเวสต์บรอมวิชอัลเบียนถึงแม้ว่าฟอร์มอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากแต่พวกเขาก็เป็นทีมที่แพ้คู่แข่งยากนะครับดังนั้นเกมนี้ผมจึงมองว่ามีโอกาสสูงนะครับที่ทีมอย่างเวสต์บรอมวิชอัลเบียนเล่นในบ้านพวกเขาจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยในเก้าสิบนาทีครับและมีโอกาสลุ้นถึงหน้าสามแต้มได้ฉะนั้นคืนนี้เชียร์ทีมอย่างเวสต์บรอมวิชอัลเบียนไปดีกว่านะครับเอาละครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามโฟนตุง Channel ในทุกๆช่องทางด้วยครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ